ตอนนักสืบพลาดท่า
ไม่มีใครกดโหวต
เขาบอกรักใครให้ฆ่าคนนั้นก่อนนะ
Imposter อยากเป็น impostor
นี่ไงน้องรีบเป็นแล้วโว้เลย เฮ้ยทำไม quest ในห้องไอ้นี่มันเยอะจังวะ เดี๋ยวนะ โอ้โหอ๋อมันคือ quest ไอ้นี่เอ้ย quest นี่อีกแหละ หาเลขหนึ่ง โคตรยาก เฮ้ย เฮียเกตไอ้สัสไอ้เฮียเกตไอ้เฮียเกตยา 72 74 76 78 70 72 74 76 78 78 10 82 84 86 88 89 94 92โอ้ ลูด ลูดขึ้น จุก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  จุก จุกครับ ว้าวอินิเชียลดีไอ้เฮีย เฮ้ยโหตามกูทำเฮียอะไรอะไอ้ผู้
อยากอยู่กับพี่ชาย
ยาวเนี่ย
ตายแล้วเหรอ
ได้อยู่ที่ห้องสมุด
อยากอยู่กับพี่ไง
ไหนกันนะทุกคนอยู่ไหนกัน
เร็วยังไงอยู่ข้างล่างสุดเลย
กูวิ่งหนีเว้ยกูวิ่งยาวมากกูวิ่งกีทาอย่าให้กูเล่าเลยมันยาวจริง การวิ่งของกูอ่ะมันเป็น infinity กูวิ่งหนีอ่ะ
นำตัวรับล่อๆไว้อยู่ดีๆไอ้ฟิวเอ้ยไอ้ฟิล์มเงินนะโผล่มาจากห้องไฟอะมาทำอะไรไม่รู้อะที่อยู่เหมือนมีทั้งหลุมด้วย
จริง รับล่อๆจริง
อยู่นานแล้ว
เดี๋ยวนะไอโมเจอศพที่ไหนวะพี่อยากจะรู้มากเลย
เจอตรงห้องที่มันเป็นห้องไฟแล้วก็นั่งอันนั้นมานั่งอันนั้นอ่ะ
ไอ้ที่มันเป็นเรือปิ้วปิ้วอ่ะ
ใช่ใช่แต่พี่เห็นลี่ยืนอยู่นะแล้วศพอยู่ใกล้ๆลี่เลยอ่ะ
ไอ้ที่แก้ไฟนี่หรอที่มีมันมีก็
ไม่รู้อ่ะลี่เช็ดหน้าจออยู่แล้วลี่ไม่รู้
เดี๋ยวนะ
เห็นลี่ยืนอยู่นะแล้วก็พี่นพอยู่ตรงนั้นน่ะ
แล้วก่อน
นะฟิวเอ้ยไอโมตบตรงไหนนะขออีกที
ขอที
ตรงอันนี้เลยเหมือนพี่นพเพิ่งอันนี้ผ่านอันนี้มาไอ้สีเหลืองๆเพิ่งผ่านมา
สีเหลืองๆคืออะไรวะ
ลอยไหมอ่ะ
ไอ้ลอยๆอ่ะ
ไอ้ลอยๆอ่ะนะพื้นลอยอ่ะนะ
ใช่ใช่
ไอ้ตรงนั้นอ่ะพี่เห็นคนวิ่งผ่านทางขวาตอนพี่ผ่านห้องสมุดใครไม่รู้
ด้าเองตอนแรกข้ามมาใช่ไหมเจอไอ้ฟิวเหมือนมาจากไอ้ข้างล่างไอ้ข้างล่างที่กดไฟอ่ะแล้วตกใจก็เลยวิ่งหนีมันแล้วก็อ้อมไปปรากฏว่าลองคิดจะไปกดปุ่มเฮียเจอไอ้ฟิวดักอยู่ข้างบนแน่นอนเลยรอดูไอ้เฮียฟิวสไลด์ลงมาเฮียเลยวิ่งหนีต่อ
แต่ตอนแรกพี่สงสัยคนหนึ่งพี่ไม่ได้
ผมรอพี่แมวไอ้นี่
พี่ไม่ได้สงสัยไอ้ภูเว้ยตอนนี้กูสงสัยไอ้เกต เพราะว่าตอนแรกอ่ะกูแก้ไฟตรงขวาล่างตอนแรกกูอยู่กับไอ้นบเลยไอ้นบมันยืนมองกูแล้วทีเนี้ยกูแก้ไฟตอนนั้นเสร็จ ไอ้โมเนี่ยมันเดินไปทางแถบซ้ายจากห้องขวาล่างนึกออกปะเดินออกไปทางซ้ายแล้วปีนบันไดขึ้นมั้งไอ้โมอ่ะแล้วทีเนี้ยทางขวาเนี่ยกูเดินไป เดี๋ยว skip ก่อนละกันกูเดินไปเดี๋ยวกูเล่าให้ฟังกูเดินมาทีเนี้ยกูเจอไอ้เกตไอ้เกตตอนแรกมันวิ่งผ่านกูแต่ทีเนี้ยกูก็แกล้งทำเป็นหยุดดูไอ้เกตแป๊บนึงไอ้เกตแม่งหยุดแล้วแม่งเดินย้อนกลับมาจะวิ่งหากูกูเลยวิ่งหนีไอ้เกตยาวเลยแล้วก็ไปผ่านไอ้ภูตรงห้องน้ำแล้วไอ้ภูวิ่งตามกูแทน
โอเคจบ
ซึ่งคนปกติ
แกล้งบ้างชอบแกล้งบ้าง
ไม่รู้อะปกติมันไม่ปกติอะมันจะเดินไปทางนั้นมันก็ควรจะเดินไปมันไม่น่าเดินย้อนกลับมาไอ้เกตมันเดินวนตรงนั้นนานแล้วนะเว้ยตั้งแต่ต้นเกมอะน่าสงสัยปะล่ะว่าไอ้เกตเนี่ยมีสิทธิ์ละหนึ่งละแต่ว่าอีกคนนึงอาจจะเป็นไอ้ฟิลแบบที่บอกก็ได้นะแรงจูงใจก็น่าจะมากพอในการฆ่าไอ้นบนะโอเคโอ้ยใครวะ
เจอสีเหลืองที่เก็บผ้า
รอยดีด้าตาย
ตรงเศษผ้า
เจอที่ไหนนะขอที
ตรงที่เก็บเศษผ้า
โอเคใต้ห้องสมุดอยู่ไหนกัน
วิ่งรอบแมป
อยู่ทางซ้ายเลย
อยู่ซ้าย
เลย
ผู้วิ่งตามหนูไอ้ผู้อ่ะ
อยู่ซ้าย
โอ้ยหยุดดิอ้วน
ที่มันให้หมุนหมุนเลยนะ
Engineer มั้ง
ไอ้เหี้ยยากจริงคดีที่ยากมากแต่ตอนเนี้ยมันสืบไงเดี๋ยวกูไม่รู้อะไรเลยไงใครมีให้ข้อมูลอะไรไหม
แมวไม่เจอใครเลย
พี่ก็ไม่เจอใครเลยพี่ทำอยู่ห้องปืน
หนูมีข้อมูล
ข้อมูล
พี่เลย
โมอยู่กับใคร
โมเหรอตอนแรกอยู่ห้องข้างล่างสุดอะที่มันนั้นเนี่ยที่มันเป็นแบบว่า
แต่ผมสงสัยลี่ว่ะ
แต่
เหมือนกันแกเราสงสัยลี่เหมือนกัน ลี่คือแบบเดินแบบยังไงไม่รู้อ่ะ
ผมส่วนทางอับลี่หน้าสุดนะห้องที่พิริด้าตายหรือเปล่า
คือไม่มีหลักฐานอะแต่ว่าสงสัยลี่เหมือนกัน
โอเคลี่จะบอกอะไรนะ ลี่ด้านเริ่มตรงไอ้เนี่ย
ไม่บอก
main hall ใช่ไหม
ใช่
แล้วลี่ก็เห็นพี่ลิด้าเดินไปอยู่ตรงห้องสมุดอะแล้วไปตรงขวาบนอะแล้วทีนี้ลี่ก็เดินไปแล้วก็ไปทำ quest ตรงห้องน้ำจะเป็นอะไรอะ
เอาไงดีวะเนี่ยมันกูไม่รู้กูไม่ได้เจอคนร้ายกับตาไม่ได้เจอคนผ่านก็เลยไม่รู้เฮียยากว่ะ
skip ว่ะ
skip ไปก่อนไม่ไอ้ภูก็ไม่เจอใครใช่ไหม
skip
ใช่ไม่เจอเจอแค่โมวิ่งไงโมอยู่
ไม่ได้แดกเลยสัตว์
เจอพ่อผมเจอพี่ปูอยู่ด้านล่าง
นี่โกงไหม
ใช่ใช่
เรียก
ประชาชนพบทุกคนเลยนะครับ
ใครกันนะคือคนร้ายในคดีนี้
ฟิวไปเลยอ่ะ
ต้องสืบหาให้ได้ด้วยพลังของยอดนักสืบแล้วก็
อุ้ยประตูมันล็อก
ทำไมตายซะก่อนนะน้ำตาลยังไม่ตายลี่ก็ยังไม่ตายแต่ว่าไอ้ฟิลกับไอ้ภูล่ะ หรือว่าไอ้ฟิวกับไอ้ภูตายจริง ออกไม่ตาย ไม่ตาย
แม่งไม่ต้องทำหากันเลย
ไอ้เกล ไอ้เกลด่าพ่อกูนี่อะไร
โอ้ แม่เรีย
ไม่ใช่
อุ้ยแล้วมันจะเล่นยังไงล่ะทีนี้
ไอ้เฮียยากว่ะ มันไม่ยอมเปิดเผยตัวมาเว้ยคนร้ายคนสุดท้ายอะ ผมต้องจับไม่ได้
เฮ้ย
อ่าฮะ
น้ำตาลเลย
ไม่ ฟัง
ใช่เหรออยู่ใต้ใต้เท้าเลยนะศพมันเพิ่งไม่กี่วิด้วยพี่ตะวัน
ไม่พี่นัทฟังก่อนพี่
อะไร
เมื่อกี้ผมมาเดินมาจากทางอื่นเดี๋ยวมาแก้ไฟเมื่อกี้ไฟมันดับใช่ไหมล่ะ แล้วทีนี้ผมก็มาเจอศพพอดีไก่เกไอ้เกมันขึ้นมาพอดีใช่ไหมแกเห็นอยู่
ไม่ ผมลงไปตอนนั้นศพมันยังไม่ตายลงไปประมาณ3 วิเลยพี่ตะวันเลยอ่ะ
ไม่มึงฟังกูกลัวเพิ่งเดินมาไฟมันดับ
เดี๋ยวนะถ้าไม่ใช่วันไม่ใช่เกต
แต่ว่าน้องลี่อ่ะวิ่งมาหาแมวก่อนภาพมันจะตัด
มันน่าจะใช้ step มุดท่อปาดฆ่าถ้างั้นน่ะ ตอนเนี้ย เกต ตรงนั้นตรงที่แก้ไฟมันมีท่ออยู่แล้วเว้ยตอนที่เกตเห็นไอ้วันเนี่ยไอ้วันมันยืนอยู่อ่ะ
ไม่ผมวิ่งมา แล้วศพมันล้มตึงอ่ะแต่ไม่รู้ว่า
แก้ไฟตรงไหนวะ
น้องลี่ดิ่งมาหาแมวก่อนจะจบ
ก็ลี่เล่นไอเรือปิ้วๆกับพี่โมอยู่แล้วลี่ก็ขึ้นไปทำ quest ด้านบนแล้วที่ภาพมันก็ตัดมา
quest มันทำได้กี่คนอ่ะ quest เดียวกันอ่ะ
ไอ้เหี้ยจับไม่ได้จับยากมากไอ้ตัวนี้ตัวหลักเลยตัวอันตรายนะ ไอ้เหี้ยแต่เกตบอกว่าศพเพิ่งล้มตึ้งแต่ไอ้วันก็เพิ่งมาพร้อมไอ้เกต
ไม่ผมมาอีกทางนึงแล้วมาพอดีตอนนั้นไฟมันดับแล้วศพมันล้มตึ้งผมกำลังกดโหวต ผมมาอยู่ไอ้เกตอยู่ไอ้นี่ข้างหน้าผมมาเพิ่งเดินมาอีกทางหนึ่งแล้วศพมันอยู่ตรงประมาณตรงกลางๆอ่ะไอ้ตรงด้านบนอ่ะ
คือเดี๋ยวนะเจอไอ้ศพที่แก้ไฟเนี่ยมันคือไอ้ตรงนั้นปะที่มีที่เลื่อนๆ
ไม่พี่มันไม่ใช่ตรงท่อ
ที่มันเป็นบันได
อ๋อที่เป็นบันไดลู่ลงมานะ
ใช่
พี่อยู่ได้บนท่อ
แล้วศพมันอยู่ตรงไหนบนท่อ
ตอนนั้นตอน
ไม่ได้บนท่อดิมันอยู่ข้างบนน่ะเหนือบนท่อแต่ไม่
เหนือบันไดไปอีกนะอยู่ทางเดินด้านบนนะ
ไอ้ขึ้นตรงไอ้ที่
ใช่เหนือบันได
อ๋ออ่ะเดี๋ยวนะถ้าไอ้วันเดินอีกทางหนึ่งไอ้เกตมาอีกทางหนึ่งใช่ป่ะ ไอ้เกตไม่เจอใครใช่ไหมทางที่มึงเดินมาถูกป่ะ
ไม่เจอใคร
แล้วทางไอ้วันสวนใครไหม
ตอนแรกผมอยู่ข้างบนอะยังไม่ตายพอลงไปเปิดไฟอะแล้วขึ้นมามันเห็นตายเลย
แล้วก็มีวันยืนอยู่
ใช่
ก็มีสิทธิ์
ไม่พี่ผมอ่ะเพิ่งเดินมาแล้วไอ้เนี่ยไฟดับแล้วศพมันล้มตึงเลยไม่รู้ใครเดินผ่านไป
ทำ quest เสร็จหมดแล้ว
แย่แล้วใครกันนะ คือคนร้ายอ่ะ
โอเค number one โอเค
นี่ตายแน่เลย
โอเค
นั่นไง
โอเค
ว่าแล้วรีตายจริงด้วย
โอเครีบเป็น
เจอศพกับไอ้ฟิวอ่ะวิ่งมาพร้อมฟิวเลย
number one แล้วก็
วัน
มันทีเนี้ย แมวอ่ะ <coughs> แมวอยู่กับกูตอนดูกล้อง ไอ้ภูเนี่ยกูก็เห็นอยู่
ผมอยู่บน
ไอ้ฟิวเนี่ยเดินไปที่ไหนไม่รู้มา ซึ่งทีเนี้ย
ไปห้องไฟ
ขึ้นบันไดมันขึ้นบันไดมาพร้อมฟิวนะ
ขึ้นบันไดมาพร้อมพี่ภูแล้วก็เจอศพ
พี่ตะวันเลย
มันต้องเป็นไอ้วันแล้วล่ะ
ไม่
วันกับเกตอ่ะวันกับพี่เกตอ่ะเอ้ยวันกับเกตอ่ะ
ไม่ถ้าเป็นไอ้วันกับไอ้เกตมันจะไม่ทะเลาะกันเอง
แย่จัง
แต่ว่า
เอายากอยู่
กูกับไอ้ฟิวไปเจอศพพร้อมกันก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นพวกเดียวกันก็เหมือนกัน
ไม่
เกมนี้มันอะไรวะ
เพราะเมื่อกี้เหี้ยยากกว่าเมื่อกี้ในห้องอาหารน่ะฟิลกับไอ้ภูมันก็ยืนอยู่ด้วยกันก่อนหน้านี้แล้วภูก็แยกขวา ใช่
และมันดังใช่ปะล่ะพอเดินไปแล้ว
แล้วไอ้ฟิวอ่ะเดินไปทางไหนไม่รู้
ไปแล้วก็เดินขึ้นไปพร้อมพี่ภู แล้วเจอศพ
ผมเดินยังไม่เจอใครแต่ทีเนี้ยผมกำลังจะไปแก้เนี่ยไอ้ตรงไอ้ที่มันกระพริบอะ ข้างล่างไอ้ที่ใส่หมายเลข
ยากเลยยากชิบหาย
ฆาตกรมันเหลี่ยมอย่างวะ
ไอ้เหี้ย
สักคนเราต้อง
ยากจริงมันต้อง
พี่วันพี่วัน
ไอ้วันปะ
เชื่อน้องพี่วัน
เลยพี่วันเลยตัดพี่วัน
อ่ะโอเคบทตัวเองก็บทตัวเองด้วย
ไอ้วันละหนึ่ง
บทตัวเองด้วย แล้วแต่
วัน
อุ้ย
มันจบลงแล้ว
พี่นัทโชคดี
หรือว่า
พี่วันแน่เลย
วายวันละหนึ่งอะ เพราะว่ามัน
นี่กำลังเดินดองดองดองอยู่เลยอ่ะ
มันอยู่ในที่อันตรายสองรอบแล้ว
เลิกลากแล้วหนึ่งเลิกลากแล้วหนึ่ง
ตอนนี้มันทำให้เราไขว้เขวเพราะฉะนั้นผมว่าแมวไว้ใจได้ แต่ว่า ทีเนี้ยไอ้กิ๊ดเนี่ยไม่น่าใช่ อ้าวอ่าฮะโอเครู้แล้ว กูรู้ตัวคนร้ายแล้ว ขึ้นมา กูรู้แล้วกูรู้แล้วกูรู้แล้วใครเฮีย โอ้โหชัดเจนเลยกูรู้เลยนิ่มเนี่ย ไอ้เฮียกูว่าใช่ ไอ้เฮียกูว่าใช่ว่ะ
ใครอ่ะพี่
ไอ้ภู
ว่าไง
ตอนแรกมึงเดินอยู่ข้างหน้ากูไม่ใช่ไงแล้วมึงเดินไปทางซ้ายตรงห้องสมุดถูกปะ
ใช่
แล้วที่เนี้ยมึงเดินไปทางซ้ายห้องสมุดอะแล้วทำไมตัวมึงถึงหายไปวะ
ลงมาข้างล่างไง
ไม่ซ้ายห้องสมุดอะมันจะมีแค่ไอ้ที่เลื่อนไปแถบซ้ายนึกออกปะ แล้วก็จะมีให้รูดบันไดลงไปข้างล่างแล้วไปแก้ไฟส่วนตรงนั้นมันจะมีท่อเว้ยซึ่งกูอะเดินตามไอ้ภูมาตอนแรกกูจำได้ แล้วทีเนี้ยกูเดินตามไอ้ภูมาพร้อมกับแมวเว้ย แต่ทำไมไม่เห็นไอ้ภูอยู่อะ ทางฝั่งซ้ายตรงที่ไปแก้ไฟ
น้องวิ่งมาขวา
ใช่พี่ภูอยู่ขวา
อ๋อมันไปขวาตอนห้องสมุดถูกไหม
ใช่อยู่กับไอ้ฟิวอ่ะ
เดินมากับพร้อมพี่ฟิว
ขวาขวาแถวโต๊ะสนุกอ่ะ
งั้นก็ไม่น่าใช่เฮียยากกว่าเลยคนท้ายเฮีย
หรือว่าพวกของพี่นัทอ่ะปลอมตัวหรือเปล่า
หรือว่าจะเป็นแมววะ หรือว่าที่จริงแล้วจะเป็นภูกับฟิววะ แบบว่ามันฆ่าคนเดียวก็จบเลยเลยปะ
อย่าสงสารอย่าสงสัยตัวเองดิ
ไม่ใช่แล้วแหละ
คือ
เกมนี้มันอะไรกัน
เกตน่าจะไม่ใช่เพราะว่า ไอ้เกตเนี่ยมาจับไอ้วัน ซึ่งไอ้วันเนี่ยมัน รอบแรกมันยังพอว่านึกออกป่ะมันน่าสงสัยสองรอบเลยนะเว้ย เพราะว่ารอบแรกเนี่ยไอ้เกตบอกเห็นศพล้มตึงต่อหน้าอันนั้นคือหนึ่งรอบแล้วแล้วรอบที่สองเนี่ยมันคือไอ้วันเนี่ยมันไปเจอ <coughs> มันไปอยู่ใกล้ศพอีกรอบหนึ่ง นึกออกใช่ไหม แบบคนอื่นอยู่ในที่นี่หมดแต่มีแค่ไอ้วัน
เราต้องโหวตสักคนนะ
แต่ทีเนี้ย ไม่ทีเนี้ยแมวอะเริ่มแปลกๆปกติเวลาแมวเล่นแมวจะไม่พูดว่าให้โหวตสักคน แต่ทีเนี้ยแมวกำลังพูดบอก
แมวก็อยู่กับพี่ตลอดไง
ไม่มันอาจจะเป็นซื้อใจก็ได้เพราะว่าฆาตกรมันค่อยๆฆ่าทีละศพนึกออกปะมันไม่ได้ฆ่าสองศพอาจจะเป็นแมวที่มาซื้อใจกับพี่ก็ได้ skip ก่อนแล้วกันเพราะว่ามันจะไม่ชัวร์ตอนนี้มันไม่รู้เหลือฆาตกรตัวเดียวหรือ2ตัวถ้าเหลือ2ตัวมันฆ่าตัวเดียวแล้วก็แพ้แต่ถ้ามันเหลือแค่ตัวเดียวเราใจเย็นแล้วเล่นแล้วทำ quest ได้เสร็จได้ไง แล้วฆาตกรมันต้องลงมือฆ่าใครสักคนหนึ่ง ถ้ามันเหลือคนเดียวมันจะเล่นยากเพราะว่าไอ้ภูจะอยู่กับไอ้ฟิวส่วนใหญ่แล้วกูอยู่กับแมวถ้าแมวฆ่ากูก็เท่ากับว่าแมวเป็นแต่ถ้าเก็ตตาย แต่ถ้าเกิดภูยืนยันกับไอ้ฟิวว่าอยู่ด้วยกัน เท่ามันก็จะเป็นแมวถ้าเกิดแมวแยกกับกูไปเข้าใจปะ
แมว
เข้าใจแล้ว
ตอนเนี้ย ความน่าสงสัยของแมวขึ้นมาเยอะมากทุกคน ผมคิดว่าแมวมีสิทธิ์สูง แต่ ก็มีสิทธิ์แพ้เพราะว่าไอ้เกตไอ้นี่เอ้ยเพราะว่าไอ้ภูกับไอ้ฟิวอาจจะเป็นก็ได้ทั้งคู่อ่ะผมว่าตอนไปแก้ไฟอ่ะมันชอบไปแก้ไฟตรงบันไดกันเว้ยมันต้องโดนปาดแน่ๆเลย สิ่งที่เราวะหรือว่าไอ้ภูไอ้ฟิวอยู่ห้องน้ำไม่มี เฮียฟิวแยก ถ้าเดินกลับไปเจอศพก็ใช่ไอ้ภูนี่ ไอ้ภูกับไอ้ฟิวเนี่ยไม่ใช่มันไม่ได้หิวเลือดมันไม่ได้วิ่งหาคน มาเข้าทำ quest และไอ้เกตเป็นคนยืนยันไอ้วันแมวชัวร์ กูว่าแมวแล้วได้ข้อสรุปเลย กูว่าใช่ เล่นแบบนี้ด้วย แมวแน่ๆ ไอ้ฟิวเป็นคนอ่ะ เดี๋ยวนะ ไอ้ฟิวไม่แก้ไฟวะ
ทำไมเหมือนพี่ภู warp ได้เลยวะ
แล้วทำไมฟิวเมื่อกี้ฟิวไม่แก้ไฟวะ
ฮะ
เมื่อกี้มันมีแผงไฟตรงนั้นน่ะ
เช็ค เหมือนมีคนอยู่กับผม
ไฟยังไม่ได้ถูกแก้เลยแต่แบบฟิวเดินออกมาแล้ว
สงสัยสีน้ำเงินกับสีดำแมวไม่อยู่แมวไม่อยู่กับสองคนนี้เลยอ่ะแมวอยู่แต่กับพี่นัทกับ
พี่อ่ะ ตอนนี้พี่อ่ะ เริ่มไม่ค่อยสงสัยไอ้ภูกับไอ้ฟิวแล้ว ถ้ามันเป็นคู่กันป่านนี้มันวิ่งไล่ฆ่าไปแล้ว มันจะไม่เล่นเกมช้าให้เสียเวลาแบบนี้ เพราะมันฆ่าแค่ศพเดียวมันก็จบแล้วถูกปะแต่ทีเนี้ยไอ้ภูเนี่ยมันมุ่งหน้าจะทำ quest ว่าพี่วิ่งไปผ่านไปเจอมันมาแล้ว แล้วเท่ากับว่าฟิลอยู่กับไอ้ภูตลอดก็มีสิทธิ์ที่สองคนนี้จะไม่ใช่ และเกตให้ข้อมูลมา ก็ทีเนี้ยมันจะเหลือแมวเว้ยที่แบบน่าสงสัยอะ ต่อให้แมวอยู่
กับน้อง ไปอยู่กับเกตตลอด
ใช่แมวอยู่กับเกตตลอด แต่อย่าลืมว่าตอนที่เวลามีการเกิดฆาตกรรมเกิดขึ้นทีละหนึ่งศพถูกไหมทุกคน มันเกิดขึ้นแค่ศพเดียวมันไม่ได้ตายสอง นึกออกใช่ป่ะมันค่อยๆตายทีละหนึ่งศพเว้ย เท่ากับว่ามันต้องมีแค่ฆาตกรคนเดียวที่ลงมือส่วนอีกคนนึงอ่ะอาจจะอยู่คนอื่นเพื่อซื้อใจก็ได้ ซึ่งไอ้ภูมันมุ่งหน้าทำแต่ quest พี่ไปดูมาแล้วไอ้ฟิลเนี่ยมันแยกออกไปจากไอ้ภูก็จริง แต่ไม่รู้ว่าไอ้ฟิลเป็นไหมอาจจะซื้อใจอยู่กับไอ้ภูก็ได้ แต่มันอยู่กันตั้งนานมันก็ไม่เกิดการฆ่า แต่อาจจะเกิดซื้อใจเหมือนแบบที่แมวกำลังแบบมาเดินมาอยู่เดินกับพี่
ไม่แล้วถ้าอยู่กับเพื่อนตลอดแล้วจะเอาเวลาตอนไหนไปฆ่าล่ะ
ใช่ อันนี้ก็มีสิทธิ์ไง ก็เท่ากับว่าตอนนี้ฆาตกรมันต้องเหลือคนหนึ่งแน่ๆแล้ว มันไม่กล้าลงมือฆ่าไม่ใช่สองคน เพราะฉะนั้นตัดทฤษฎีที่ไอ้ภูกับไอ้ฟิลเป็น แต่การมาเป็นว่าอาจจะเป็นฟิล หรือไม่ก็แมวมีแค่สองคนนี้ ส่วนเกตไม่น่าใช่เพราะเกตน่าจะโหวตถูกตัวจริงๆน่าคือไอ้วัน ไอ้ภูมุ่งหน้าทำแต่ quest เพราะฉะนั้นไม่น่าใช่ เหลือแค่สองคนนี้แล้วที่น่าสงสัยพี่ว่านะ ตอนนี้ต้องรอจับตาดูใครยัง quest ยังไม่เสร็จรีบทำ quest เลย
quest มันทำไงอ่ะไอ้ quest ที่มันเป็นรูปเพชรแล้วก็เป็นรูปอะไรอ่ะ
ขัด ขัดตรงที่มันเป็นรอยเปื้อนอะเพชรอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ยภูฆ่าตัวเองทำไม
ไอ้ขัดไอ้เพชรเนี่ยไอ้ภูเรียกไปเลย
quest ไอโมเปล่าไอโมไปไหนอะ
ไอ้โมมันหลุดไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ได้แล้ว
เจอดีด้า
โมนี่โมเด้งออกจากเกมไปยังโม
มันหลุดไปแล้ว
โมออกไปแล้วออกตั้งนานแล้ว
โอเคแสดงว่าไม่ใช่ quest ไอโม
รู้เลยคนใคร
ตอนนี้มันเหลือ quest คนเดียวที่ยังไม่เสร็จมันเหลือมีคนยังทำ quest ไม่เสร็จเว้ยเออนะ
กูคนเดียว
เอาเลยเอาเลย เน้น quest ชนะก็ได้เพราะว่ามันฆ่าไม่ทันแล้วมันเหลือคนเดียวชัวร์
แล้วก็ยังไม่ทำเลย quest
ไปทำ quest
อยู่แต่กับเพื่อน
ไอเกตโดนแน่เลย ชัวร์
แมว
ว่าแหละว่าแล้วใช่จริงด้วยสินะ
ไม่ใช่
แมว
ฟิวต่อหน้าต่อตาเลย
แมวละ
แมวเว้ย
แมวจริงอันนี้พี่เชื่อแล้ว
คนรายงาน
<coughs> อันเนี้ยแมวอ่ะน่าสงสัยที่สุดแล้ว เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าตอนผ่านตอนไฟดับพี่กับฟิลอยู่กัน1 ต่อ 1แต่ฟิลไม่ปาดคอพี่
แมวเป็นคนรายงานเอาแล้วแมวอยู่กับพี่แมวก็ไม่ค่ะ
เฮียเอ้ยโคตรอยากพูดเลย เดี๋ยวจบเกมนี้ขอพูดเลย
กูว่าแมวนั่นแหละอ่ะกูว่าแมว
100%
แมว
แพ้นะ
ถ้าเกมไม่จบก็คือเราแพ้แค่นั้นแหละ
นะแล้วนี่แมวก็บอกนะว่าฟิวว่าอยู่
ใครยอมซะใครยอมซะ ตัวเองเลยนะยอมซะ
ใช่ใช่ไหมแมวใช่ไหม
แมว
แมวหรือฟิว
แมว
เอาอยากให้กูลุ้นนี้ปวดเยี่ยวแล้วนะไอ้สัตว์
ไอเตียนั่นเอง
แมว
เฮ้ย
ว่าแล้ว
เฮ้ย
เหี้ย
ไอ้ฟิว
quest สอง quest
ช่วยด้วยไอ้ผู้ช่วยด้วย ผู้ ช่วยด้วยผู้ ช่วยด้วยช่วยด้วยผู้ พี่โดนไปต้มซุปแล้วไอ้เฮีย ไอ้ผู้มันวิ่งตามตูดกูผู้
ไม่ได้
ไอ้ผู้กูโดนไปทำซุปแล้วผู้เร็วจุกจุกอยู่ไอ้เฮียจุกจุกผู้กดปุ่ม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 สิเว้ยมันจะปาด
ข้ามกำลังข้ามกำลังข้าม
แล้วเจียกเจียกเจียกโอ้เดี๋ยวโนเทิร์นนะโอ้ โอ้สวยไอ้เหี้ยฟิวไอ้
วันก็ปิดไฟทำไม วัน
นรกไอ้เหี้ย
ไม่นะพี่ตะวันอ่ะไม่น่ากดไม่น่ายุ่งเลยอ่ะผมคำนวณไปหมดแล้วอ่ะ คือพี่ตะวันจะกดทำไมแทนที่จะกดไอ้นี่ไอ้ที่มาไอ้นั่นอ่ะ
แมวพี่ขอโทษได้ไหม
ต้องเลยพี่นัท
แมวเราดีกันดีกันเดี๋ยวพี่ให้ไอ้นี่โอริโอชิ้นหนึ่ง
เข้าไปร้านปืนแล้วก็หยิบ
แมวพี่
หนึ่งเลยอ่ะหนึ่งเลยคือที่ด้าใส่สายฟิวไปแล้วตั้งแต่ตอนแรกอ่ะที่ด้าบอกไอฟิวมันทำตัวน่าสงสัย
นี้
ที่แบบเจอไอฟิวหลายรอบแล้ว
แรก
ไอฟิว
ไม่ได้
ฟิวเป็นคนฆ่ากูไอฟิวบอกพอฟิวฆ่ากูเสร็จกูแล้วพอดีด้าสันนิษฐานถูกป่ะไอตาเราไปดีด้าตายเลยเฮียไม่เห็นไอดีด้าตายเลย
ใช่ตอนแรกตอนนั้นกูสงสัย
ปิดไฟทำไม
ตอนนั้นกูสงสัยไอฟิวแล้วแต่ทีเนี้ยไอฟิวมันอยู่กับไอภูไงมันอยู่ตลอดอ่ะ
และศพตัวไอเกตอ่ะไอวันไม่ได้ฆ่าไอฟิวเป็นคนฆ่าไอฟิวมันอยู่กับไอวันใช่ไหมแล้วไฟมันดับปุ๊บไอฟิวเดินแล้วปาดปุ๊บแล้วทีนี้มันก็ไปเลย
ไอฟิว เด็กแค่จัดเลยเหี้ย
เยอะเยอะ
เลยเนี่ยบอกแล้วไอ้ฟิวอ่ะมึงจ้องจะฆ่าแต่แรกแล้ว
แมวอุตส่าห์บอกว่าฟิวเป็นคนฆ่าเกตไม่มีใครเชื่อ
ไม่พี่แมวเป็น
ไม่แล้วเมื่อกี้งงอย่างหนึ่งแมวเจอศพแล้วทำไมอยู่ดีๆแมวเดินเลยไปแล้วแมวอยู่ดีค่อยปรากฏตัวที่หลังอันนี้งงอย่าง
ไม่เห็นนะสีมันกลมกลืน
เหรอ